อ่ะยืนตรงนี้
ไปลูกเข้าแถวลูก ก่อนนะเจ้าค่ะ
ทำอะไรกันฮะ
เข้าแถวเลยเจ้าค่ะ
แม่มณฑา
อ่ะยืน
นี่ทำอะไรกันอ่ะ
เข้าแถวเลยจ้ะ ให้กระดานเรียงหนึ่งพร้อมนะ
เสด็จแม่ เฮ้ย
นี่ยืนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
จันทรไปไหนกันเนี่ย ดูสิเอาดูดูแก้ว
พร้อม
พร้อม
สามสี่
เอาพาบ้าไปแล้วแก้วมึง
ต่างคน ต่างพูด ไม่ออก ได้แต่มองตา เท่านั้น
เออโยงเลย
รักที่ให้กัน เหมือนโดนกันขวาง ทางไป อย่าเลยอย่ารู้ ว่าฉัน ขาดเธอจะเป็น อย่างไร
เออกูไปด้วยเว้ย
ให้รู้ไว้
เสด็จพ่อ
ว่าโลกทั้งใบ
สายตามเนาะ
อย่างน้อมาตอบมือมือมาตอบวิวีอยู่ข้างปี แมงวีหรือแมงวานเป็นไหนแค่แตนดึกดำบันมันจองที่ต่อยฉัน มันจองที่ต่อยปี
โอ้ย
เนี่ย
ไปเลยแล้ว
ไปสรรหาเพลงมาร้อง
แตนตอดปีแตนต่อดีปีแตนต่อดีปีแตนต่อจนปีบวงแตนต่อดีปีแตนต่อดีปีแตนต่อจนปีโป่งแตนต่อดีปีแตนต่อดีปีแตนต่อจนปีพองแตนต่อดีปีแตนต่อดีปีแตนต่อจนปีไข่
โอ้ย
ไป ไป
เดี๋ยวให้จันเจ้าทิ่มซะอีกแล้วกัน
ไปเร็วปิดทอง